เสกโลโซ อาลัยหลังโอเชียนเกตยืนยันแล้ว 5 ลูกเรือไททันเสียชีวิตทั้งหมด จากกรณีข่าวใหญ่กับการหายไปของเรือดำน้ำไททันหลังจัดทัวร์สำรวจซากเรือไททานิกที่โด่งดัง ก่อนขาดการติดต่อไปตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ 18 มิถุนายน 2566 ตามเวลาท้องถิ่นประเทศไทย และล่าสุดโอเชียนเกตเอ็กซ์เพดิชั่นบริษัทที่ให้บริการทัวร์ใต้น้ำที่ดำเนินงานยานดำน้ำไททันได้ออกแถลงการณ์เมื่อก่อนเช้ามืดวันศุกร์วันที่ 23 มิถุนายน ตามเวลาไทยว่าลูกเรือทั้ง 5 คนเสียชีวิตแล้ว โดยมีเนื้อหาระบุว่า ขณะนี้เราเชื่อว่าประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหาร CEO ของเราสต็อกตันรัฐ ชาซาดาดาวูดและลูกชายสุไลมานดาวูด แฮมิชฮาร์ดิง และปอลองรีนาโชเล่จากไปแล้วอย่างน่าเศร้า คนเหล่านี้เป็นนักสำรวจที่แท้จริง ที่แบ่งปันจิตวิญญาณแน่วแน่แห่งการผจญภัย และมีความมุ่งมั่นอย่างลึกซึ้งเพื่อสำรวจและปกป้องมหาสมุทรของโลกใบนี้ ขอส่งใจของเราไปกับวิญญาณทั้ง 5 ดวงนี้และสมาชิกทุกคนของครอบครัวพวกเขาในห้วงเวลาอันเศร้าโศกนี้ เรารู้สึกอาลัยต่อการสูญเสียซึ่งชีวิตและความสุขที่พวกเขามอบให้ทุกคนที่พวกเขารู้จัก นี่เป็นเวลาที่เศร้าอย่างยิ่งต่อพนักงานที่ทุ่มเทของพวกเรา ผู้ซึ่งเสียแรงใจและอาลัยสุดลึกซึ้งต่อการสูญเสียนี้ ครอบครัวโอเชียนเกตทั้งหมดซาบซึ้งใจอย่างยิ่งต่อชายและหญิงนับไม่ถ้วนจากองค์กรชุมชนระหว่างประเทศมากมายที่มอบทรัพยากรมากมายและทำงานอย่างหนักหน่วงต่อภารกิจนี้ เราซาบซึ้งใจต่อการทุ่มเทของพวกเขาเพื่อตามหานักสำรวจทั้ง 5 คนนี้ และใช้เวลาทั้งวันและคืนทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อสนับสนุนทีมงานของเราและครอบครัวของพวกเขานี่เป็นเวลาที่เศร้าอย่างยิ่งต่อชุมชนนักสำรวจทั้งหมด และสมาชิกแต่ละครอบครัวของผู้ที่จากไปในทะเล เราเรียกร้องด้วยเคารพให้เคารพความเป็นส่วนตัวของครอบครัวพวกเขาระหว่างช่วงเวลาอันเจ็บปวดที่สุดนี้ โวยทั้งนี้แถลงการนี้มีขึ้นหลังจากหน่วยยามฝั่งสหรัฐระบุก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมง โดยเปลี่ยนจากคำว่าพื้นที่ค้นหาเป็นพื้นที่พบเศษซาก Debris Field Debris Field งานนี้ด้านนักร้องรุ่นใหญ่อย่างเสกโลโซ นั้นก็ได้ร่วมโพสต์อาลัยแสดงความเสียใจหลังโอเชียนเกต ยืนยันแล้ว 5 ลูกเรือไททันเสียชีวิตทั้งหมดโดยได้ระบุข้อความสั้นๆว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ